ดีแมมทีวีขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับอยากเป็นทางการเป็นไงบ้างคะลูกก็รู้สึกว่าทุกคนต้อนรับผมก็อุ่นมากก็รู้สึกแบบดีใจแล้วก็อุ่นใจมากๆตอนข้ามกับบอลร่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกอุ่นใจจริงๆครับ กับพี่ก้องคือทุกคนแบบว่าไม่มีปัญหาอะไรกันเลยทุกคนแบบว่ายินดีที่จะแบบว่าให้ผมแบบว่าได้ลองออกไปหาประสบการณ์วันที่เดินไปตอกพี่กอ้องพี่ก้องบอกบอกว่ายังไงโอ้พี่ก้องก็พี่ก้องเขาก็แบบว่ายอมรับในการใส่ใจของผมนะครับเพราะว่าคือชีวิตมันยังอีกยาวไกลมากๆจริงๆก็คือก็รู้สึกขอบคุณพี่ก้องนะคะร,ะรับที่แบบว่าเคารพการใส่ใจของผมด้วยจริงๆมันยากเลย แบบไหนหลายคนอยากรู้ครับครับก็ยากมากครับยากมากๆเพราะว่าคือผมตัดสินใจยอยู่คนเดียวนานมากๆแบบว่าไม่รู้จะไปพูดยังไงดีเหมือนกันเพราะว่ามันค่อนข้างเซซิบมากๆเพราะว่าสำหรับผมผมกงคิดแล้วแบบคือผมอยู่กับพี่ก้องมานานอะไรเงี้ยแบบเติบโตมาเพราะอยู่กับพี่กองอะไรเงแบบแี้ยก็เลยรู้สึกแบบรู้สึกหนักใจมากๆแบบว่าเครียดมากก่อนที่จะแบบว่าเดือดร้อนพี่กองเราได้คุยกับพี่มียังไงเราคุยปกติเลยพี่มีก็ พี่ <anor> <ment i> มีน่ารักมากๆเขาบอกว่าพูดกับผมแบบแต่ว่าเออแบบคือเขาก็บอกว่าจะเป็นกําลังใจให้ในอนาคตของผมต่อไปด้วยอะไรเงี้ยเขน่ารักมากคแบบแล้วพอมาอย่างงี้มันจะเกิดทำงานกับจีนเป็นวีมันจะเป็นรูปแบบไหนอะไรนะงานมันจะเป็นรูปแบบไหนไม่ถึงว่างานเลยนะงานในไทยในยจะเป็นรูปแบบไหนจะมีคู่หรือจะเป็นจะเป็นคนเดียวเอออันนี้คือมันอาจจะเป็นได้ในรูปแบบของผมคือผมยังไม่ทราบเลยตอนนี้แต่ว่า คือผมอยากลองแบบทำอะไรแบบใหม่ๆอยากบอกว่าอยากหาประสบการณ์ในหลายๆด้านก็ก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมตัวตีนึกเลยว่ามันท้าทายสำหรับเราแต่ว่ามันก็คาดหวังสำหรับคนที่อ๋อครับก็แฟนๆก็ไม่ต้องคาดหวังเยอะนะครับทำไมล่ะลูกเราเล่นเราเล่นก็ผมก็ในพักผมผมก็จะพยายามทำหน้าที่ของผมทำงานของผมให้ดีที่สุดครับผม พอเราแอนิเมชัได้ประมาณสักเดือนนึงก็มีข่าวว่าพี่มีวสัญญาอันที่มีแต่จะตามคูเราที่เนียมันเป็นสิ่งที่คนลุ้นไงอ๋อนี่ผมไม่ทราบจริงๆครับผมไม่ทราบจริงๆก็ผมไม่ทราบจริงๆไอ้เ้มทราบกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ทราบร้อยเปอร์เซ็นต์เยโเค็นเราเห็นี่ว่าเรจะได้เห็นม่สนั่นโ้ยเห็นเห็นเรารู้สึกกันไมส่วนสูงเราเป็นที่ตั้ง ก็ผมค่อนข้างสูงเขาก็พยายามหาคนที่สูงกว่าผมแต่ก็ไม่แน่เลผมว่าจะอยู่โปไสยก็ได้ไม่รู้ว่าไปอยู่โปไซายเลยอ้าวผมเป็นพระเอกแล้วอยจะไมก็เราจะตามนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือจริงจริงไม่ทราบกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ทราบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ทราบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้นสบายใจมากขึ้นกับสิ่งที่มันจะชัดเจนมากมากถึงอสบามขคราสบายใจับมากๆผมแล้วก็อย่างที่บอกคือรู้สึกแบบดีใจแล้วอบ่นมากที่ทุกคนแบบให้กระแสตอบรับกับผมที่ดีอะไรรู้สึกอบูดมาก ซัพพอร์ตผมกับพี่มี้ต่อไปไม่ว่าเราจะอยู่ในท่าจะทำงานไหนนะครับก็อยากให้ทุกคนซัพพอร์ตพวกเราต่อไปจริงๆครับใช่ครับผมคนเดิมครับใช่แล้วทะเลเป็นยังไงบ้างทะเลก็แซ่บครับมันจะมีอีกนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรออัพอัพขุนก่อนตอนนี้เราจะมีร้านท้องให้เห็นหรอคือเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มไปฟิตเนสหนึ่งวันตอนนี้คือปวดตัวมากจริงๆ ที่ทะเลนี่คือล่างทองไหมยังยังครับเป็นเป็นล่างเป็นล่างทองแดงอยู่แต่หลังจากนี้มีให้ดูแน่นอนมีมีครับได้เรื่องนี้ไหม่อะใช้เวลานิดนึงคร่งขุดขุดสายขุซสายใช่ขุดขอบคุณครับขอบคุดครับ